สู้ตามชื่อเลย
สู้ไปเลย
ฉะนั้นขออนุญาตเอา อ๋อจับก่อน
Lucky Draw
กี่ท่านครับกี่ท่านฮะ
จับ สองท่านคนละหนึ่ง
สองท่านอ๋อคนละหนึ่งโอเคครับ
คนละหนึ่งครับขอให้เป็นผู้โชคดี เออ ปัง แล้วก็เกมนี้เราจะมีอันนี้ด้วยนะคะโต๊ะที่เป็นอุปกรณ์ของเรา เราต้องใช้แบบ พลังปอด
พลังปอด
เออซึ่งบาสอาจจะนำเพราะว่าบาสเป็นนักร้อง
ถูกแต่ผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะ
ส่วนคุณอุ้ยเธอทำอะไรพังเธอคุณพี่บาสทำไข่แตกค่ะคุณพี่ บาสทำไข่แตกแล้วทำไง
อุ้ย
ไหนคุณพี่ได้เลขอะไรจ๊ะคุณพี่
ของแม็กครับของแม็กเป็นเบอร์หนึ่งครับผม
Top Spender number one
Spender number one นะครับผมเบอร์หนึ่งครับ
และของบาสได้ Top Spender number five
Number 5 ครับ
number five นะครับ
หมายเลข 5 ค่ะ
เอาพี่อ้อมอีกแล้ว พี่อ้อมแหละมาพี่อ้อม
Number one and number five
มาต้อง
Number 5
โอเค ฉะนั้น number one จะคู่กับคุณแม็ก และ number five จะคู่กับคุณบาส
ไปเร็ว
อ่า
โอเค วิธีการคือ
ดูแลพี่อ้อมด้วย
โอเค we will exam to you นะ
ดูแลพี่อ้อมด้วย
โอเค สิ่งที่คุณจะต้องทำ
ครับ
คุณจะต้องยืนสลับฝั่งกันก็คือ
ยืนสลับฝั่งกัน
ยืนสลับฝั่ง
ไม่ นี่คุณมาอยู่ตรงนี้
ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
น้องบาส เธออยู่ฝั่งนู้นเธอหันก้นให้แฟนๆนี้ได้
โอเค
โอเคคุณอยู่ฝั่งนี้ คุณแม็กกี้คุณอยู่ฝั่งนี้
ครับ
ขั้นตอนคือคุณจะต้องเอาไอ้น้องคนนี้ทำการเป่า
ครับ
เป่านะคะ ชนให้น้องเออ โอเค คุณจะต้องทำการเป่าสิ่งนี้เป่าปึ้ง
ครับ
เป่าปึ้ง เป่าปึ้ง เป่าปึ้งไปให้สุด ส่วนคุณบาสเป่านี้ Blow this one 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคใครถึงก่อน
Yeah
ใคร finish ก่อนถือว่าชนะ
ชนะ
ซึ่งเดี๋ยวแฟนๆ ก็จะต้องเล่นกับคุณ
ได้คือเราช่วยกัน
ส่วน อะไรนะ
เราช่วยกันใช่ไหม
เขาต้องช่วยกัน แต่ว่าอันนี้ให้จำลองก่อน ถูกต้องไหม เรามีที่เป่าพอไหมจ๊ะคุณพี่
อ๋อโอเค
เอามีสี่อัน
ถูกแล้วมีสี่คน
ฉันไม่เล่นหรอ
อยากเล่นเฉย
ฉันอยากเล่นเลย โอเค ฉะนั้นจำลองให้ดูก่อนรอบหนึ่ง
ได้ฮะ
โอเค อย่ายอมกัน เธออย่าทำหน้าตลกนะ แม็กกี้ชอบทำหน้าตลกตอนเป่า ไหนแม็กกี้ลองเป่า ไม่ตลกเลยหนึ่งสองสาม เห็นไหมล่ะ แค่นี้ยังไม่ได้เป่าเลยยังตลกเลย ส่วนน้องปานน่ารักอยู่แล้ว
โอเคครับ
หนึ่งสองสาม โอเค
พอ
โอเค อ่ะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว three two one go อุ้ยอุ้ย
โอ๊ย
แกมันไม่ร้อง เออ
อันนี้ได้ไหม
ได้ได้ได้
ปาเข้าไปใกล้ๆอีกลูก
เออ โอเค โอเค
จะลองให้เสร็จเลยเหรอ จะลองให้ครบทุกอันเลยเหรอ
ปาเต่าคนอื่นกันแล้วนะ
ประมาณนี้
ถามจริง
ประมาณนี้
มันเหนียวหรือเปล่า
บาสเอาตะเกียบไหม
ประมาณนี้
เลื่อนมาครึ่งโต๊ะแล้วตอนนี้
โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้
ได้ครับเดี๋ยวก่อน
โอเค โอเคอ่ะพร้อมแล้วพร้อมไหมจ๊ะพอดี Are you ready? โอเค 3 2 1 go อุ้ยอุ้ยเร็วอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แกเต็มที่เลย แม็กกี้แกเต็มที่เลย เออ เอาแล้ว เอาแล้ว สู้เขาสู้สู้
หน้าแดง
เธอมันเหนื่อยนะ โอเค ฉะนั้น top spender number one
วิ่ง
โอเค
หน้ามืดเลยอะ
ผมไม่อ่อนให้หรอกนะ
เออ
ต่อไปน้องบาส with top spender number 5ใช่อันเดิม หนูห้ามกินนะลูก เออ มันตกพื้น นะคะ พี่แม็กเป็นไงบ้าง เออพี่แม็กเขาเหนื่อยเลย
ครับ หน้ามืดเลยฮะตอนนี้
หน้ามืดเลยดื่มน้ำไหมคะ
จะดีมากเลยครับ
โอเค มีน้ำมีน้ำมีน้ำเดี๋ยวเราเอาน้ำให้ดื่มโอ้ยตายแล้ว แต่ผิวหน้ายังสดใสอยู่เลยนะคะนี่ใช้อะไรคะ
แน่นอนครับผม It's Skin Blue Snail Moisturizer 86.24%
แล้วก็บูสเนลเซรั่มด้วย
Blue Snail Serum
เออ 89.8
สกินบูสเนลเซรั่มนะครับ
89.18
89 จุด
89.18
เออ เห็นไหมล่ะ
เพราะว่าหน้าใส
แม่นปะล่ะ
ก็ว่าหน้าใสหน้าใส
หรือทางกระดาษมันมีเลขอยู่แค่นี้แหละ
เอายังเกมเอา
เอาอย่าง
พร้อมแล้วมา
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อม
ผม
พร้อมแล้ว
ไหม
พร้อมสู้มาก
Are you ready? โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะหนึ่งสองสามไป
เฮ้ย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 
คุณพี่ห้ามช่วยบาสนะคะ
เฮ้ย
เออ
ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเราไม่ได้ตั้งใจแบบว่าอยากให้ชนะหรือเปล่าเชื่อเหอะ เราตั้งใจกันมา
บาสสู้เขาลูกบาสสู้เขา บาสเดินมาฝั่งนี้บาสเดินมาฝั่งนี้เป่าให้แม่แม่ดูหน่อยแม่แม่อยากเห็นตอนหนูเป่า
เดิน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 เป่าเป่าเป่าแบบนี้เป่าแบบนี้
เออ เออ เออ
เราช่วยกันเราช่วยกันเราช่วยกัน
เออ
มันออกอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
มึงเล่นเกมเก่งได้ไงวะเนี่ย
เราบาสเป่าไม่ชนเลยอ่ะ เออเออเออ เออเออสู้เขาลูกสู้เขาหนูทำได้
แล้ว
หนูทำได้เย้
เก่งมาก
เก่งมากเธอจะเป็นลมแล้วขอดื่มน้ำ3 วินาที
โหเหนื่อยแทน จริง ได้เลยฮะ
โอเค น้องบาสดื่มน้ำ3 วินาทีลูกนะคะ
ครับ
ในระหว่างนี้เดี๋ยวให้คุณพี่ทีมงานนะคะทำการ
นอนเลิกเกมแล้วไม่แพ้ใคร
เมื่อกี้นิดเดียวกับชนะแล้วนะ
เออจริงมันซิกแซกนิดนึง
นิดเดียวเท่านั้น
แต่ว่าเราแพ้หมดเลยนะคะ ยังไม่มีตัวไหนเราชนะเลยนะคะ
อ๋อโอเค
เกมนี้ไงเกม
ฉะนั้น
แบบนี้เรา
นี้
เกมสุดท้าย
ได้
มาดูกันว่าคุณจะชนะพี่ๆแฟนคลับได้หรือไม่นะคะ ฉะนั้นเราจะทำการจับผู้โชคดี2ท่าน
สองท่านนะครับ
เรียนเชิญได้เลย คนละหนึ่งคนละหนึ่งเหมือนเดิม วืบ วืบ ว้ายน้องบาสทำหลุดอีกแล้วค่ะ น้องบาสทำหลุดอีกแล้ว คุณพี่ห้ามว่าน้องบาสนะคะ
มีคุณคนเดียวเลยตอนนี้
คุณพี่ถ้าคุณพี่จะว่าน้องบาสไปเก็บเงินที่โซฮัน
อ่า ถูก อ่าโอเค
ไหนได้หมายเลขอะไร
หมายเลข11ครับ